ได้โปรดเธลืมกันไปสักทีเถอะกระชันแม้เป็นคนไม่เคยดีนิดนาใครๆก็บอกว่าให้รู้ว่าเลยตอนที่อยู่กับฉันกระชันแั้รานแต่ว่าและฉันคงไม่ใช่คนได้ฟังเธอและลืมฉันไปสักทีเถอะกระชันมันเป็นคนไม่เคยดีเท่าไรเรื่องนั้นฉันเข้าใจใช่ไหมควรควรอยู่ข้างไกลเธอแต่ถ้าเป็นงั้นฉันคงเศร้าแย่เลย ปากฉันบอกให้ไปแต่ใจก็อยากให้อยู่กัญชาบุหรี่ก็เลิกเพราะเธอไม่อยากให้สูบต่อให้เธอขี้บ่นแต่ฉันก็อยากให้ดูบางครั้งที่ปากมาไม่มีอะไรฉันก็แค่อยากให้จูบเยอะเธอบอกว่าฉันมันเด็กที่ชอบประชดประชันเวลาไม่ได้อะไรดังใจฉันก็ประชดประจําเยอะอันที่จริงผู้หญิงพวกนั้นแค่นามาทําฉันไม่ได้ร้ายอย่างที่จะคิดเธอไม่จําเป็นจะต้องระวังหรือเพราะฉันเป็นศิลปินเธอเลยคิดว่าฉันอ่านตรายเพราะฉันมันดูไม่ดีลูกฉันดูร้ายมันอัานจะพาหรือเปล่าดูน่าลําพากล จะไม่เคยชอบเพราะฉันเป็นชาหรือเปล่าแต่ก็โอเคถ้าเธอจะเชื่อไอคนที่ไม่รู้จักฉันดีเพราะไม่ว่ายังไงฉันแม่งก็เป็นคนที่โดนด่าทั้งปีหยู่ดีดูงเป็นคนไม่ดีอยู่ดีเธอทั้งลืมจะไปงั้นเธอได้โปรดเธอลืมกันไปสักทีเถอะแต่ฉันไม่เป็นคนไม่เคยดีนิดหนาใครก็บอกว่าให้รู้ว่าเลยตอนที่อยู่กับฉันก็่ฉันไั่รานแต่ร้านและฉันคงไม่ใช่คนที่ฟังเธอในเรืองฉันไปสักทีเถอะแต่ฉันมันเป็นคนไม่เคยดีเท่าไหรเรื่องนั้นฉัน ใช่ไหมก็ควรอยู่ขคาืองกายเธอแต่ถ้าเป็นงั้นฉันคงเศร้ายแยะเลยอยากให้เธอมองฉันเป็นแค่ตัวร้ายหนังสือเล่มเดิมน,นั้นจะให้ฉันเผาไหมเธอก็อย่าไปจำเรื่องราวในตอนท้าย <Yeah. S 2> ก็มีแค่ความทรงจำเลอนเลอะที่ฉันได้ฝากไว้ <Yeah. S 2> baby Get off of me <Yeah. S 2> บอกลาแบบเสียสติ <Yeah. S 2> พักจำของเธอมันทำให้ฉันนั้น <Yeah. S 2> คิดได้ดี yeah. เพื่อนเพื่อนก็บอกว่าฉันเป็นคนไม่ดีก็าภาวนาเธอได้ลืมเลือนกันไปสักทีแตเธอมาบอกว่าฉันนั้นตรใจร้ายทุกสิ่งแต่ตอนที่ทำให้เธอมันครจะเจ็บฝังสายเบบี้ได้โปรดระวังเดี๋ยวใจฉันมาทำร้ายมีข้อเดียวสำหรับเธอที่เธอไเป็นเรื่องสุดท้ายเบบี้ก็อยากให้เธอลืมมันไปเบบี้ถ้ภาพทรงจำดีๆก็ทิ้งมันไปเบบี้เอขอแค่เธอขอแค่เธอได้โปรดเธอลืมกันไปสักทีถ้าฉันไม่เป็นคนไม่คดีนิด บอกว่าให้รู้ว่าเห่ยตอนที่อยู่กับช้างก็ฉันไม่อวานแต่ว่าและฉันคงไม่ใช่คนในฝันเธอน่ารู้ฉันไปสักทีเหอะแต่ช้าไม่เป็นคนไม่ค่อยดีเท่าไหร่เมื่อแนนชันเข้าใจใช่ไหมก็ควรอยู่ข้างกายเธอแต่ถ้าเป็นงั้นฉันคงเศร้าแย่เลย